ถ้าพูดถึงเรื่องการทำบุญใหญ่ด้าแบบนึกถึงการทำบุญอะไร
หนูเหรอ หนูก็จะนึกถึงการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ อันนี้จากประสบการณ์เป็นคนคิดนะ <laughs> เพราะหนูเป็นคนคิดค่ะ
จริงๆอ่ะการทำบุญใหญ่อ่ะมันจะมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ฝังลูกนิมิตทอดกฐินอะไรประมาณนี้
อ๋อหนูเคยไปทอดกฐินน่ะ
ใช่แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนอ่ะไปทำบุญแบบครั้งยิ่งใหญ่แบบมหาศาลก็คือการทำบุญล้างป่าช้ากันค่ะ
อ๋อ วิหนูยังไม่ค่อยรู้แบบพิธีวัฒนธรรมของด้านนี้เลย เดี๋ยววันนี้ลองไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่คือรายการโอ้โห
นี่คือรายการโอ้โห
บางอ้อ
บางอ้อ
ดาด้าค่ะ
ออมแอมค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าการทำบุญล้างป่าช้าเป็นการทำบุญที่จัดครั้งยิ่งใหญ่มากๆค่ะ ซึ่งที่สุสานฝังศพไร้ญาตินะคะ ของมูลนิธิปอเต็กตึงค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้วตำบลดวงเทพค่ะ มีพื้นที่มากถึง 44 ไร่ค่ะพี่อ๋อมคะใหญ่มาก 44 ไร่อะพี่ก็
ใหญ่มากแบบ แล้วเขาเก็บได้ประมาณกี่หมื่นศพอะถ้ามันใหญ่ขนาดเนี้ย
โห ก็คือที่นี่เก็บได้เป็นหมื่นๆศพเลยค่ะพี่อ๋อม
โอ้
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เนี่ยจะมีการจัดทำบุญครั้งที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ ก็จะมีประชาชนเนี่ยมาร่วมพิธีมากขึ้นค่ะพี่อ๋อมคะ
เป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ที่แบบน่าตื่นเต้นอะ
ใช่
น่าไปอะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าที่เนี่ยเชื่อกันว่าการทำบุญล้างป่าช้าเนี่ยได้บุญกลับมามหาศาลมากค่ะทุกคน และสุสานฝังศพไร้ญาตินะคะ พี่อ๋อมคะที่เนี่ยอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ คือเราเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมพิธีได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นญาติของศพค่ะ พี่อ๋อมรู้ไหมว่าการทำบุญล้างป่าช้าเนี่ยเขาบอกว่าได้บุญกลับมามหาศาลมากโอ้ก็คือแบบด้าเป็นคนคิดด้าก็เลยแบบยังไม่เคยไปร่วมพิธีอย่างนี้พี่อ๋อมเคยไปไหมอะ
พี่ยังไม่เคยไปแต่ว่าแม่พี่อะเคยไปจำไม่ได้ว่าอยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนคือเหมือนเขาจะจัดกันเป็นแต่ละมูลนิธิอะคือจะจัดไม่เหมือนกันจะจัดแบบคนละช่วงเวลาอะไรอย่างนี้
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ด้าจะพาพี่อ๋อมไปดูที่มูลนิธิปอเต็กตึงค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นสุสานฝังศพไร้ญาติค่ะ อยู่จังหวัดสมุทรสาคร พี่อ๋อมอาจจะยังไม่เคยไปแน่ๆเลย
ใช่
คือแบบเขาบอกว่าที่เนี่ยมีพื้นที่ใหญ่มาก อยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วตำบลดวงเทพค่ะ ที่เนี่ยเขาจะรวบรวมนะคะศพไร้ญาติก็คือศพที่ไม่มีญาติหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วไม่มีชื่อของญาติเขาก็เลยนำมาฝังไว้ที่นี่ค่ะ
อืม
เรียกได้ว่านับเป็นหมื่นๆศพอะพี่อ๋อมอยู่ที่เนี่ย
มากนะแบบ
ใช่
โหโคตรเยอะ
แบบ คนเยอะมากแล้วก็มีพื้นที่ 44 ไร่อะพี่อ๋อมใหญ่ใหญ่มากใหญ่ไปไหนก้อนใหญ่แบบใหญ่
ใหญ่ ถ้าเป็นบ้านก็เป็นพระราชวัง
โอ้โห
ที่สุด
อุ๊ย <laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่มีการนำศพนะคะ ขุดศพขึ้นมาทำพิธีกรรม เขาอะเชื่อกันว่าการนำศพเนี่ยมาทำพิธีกรรมเนี่ยจะทำให้ดวงวิญญาณเนี่ยไปสู่สุคติมากขึ้นค่ะทุกคน
นานมากๆนะแบบ10 ปีอะคือนานแล้วยิ่งแบบไม่มีญาติอะคือเหมือนเราไม่ได้รับส่วนบุญจากใครเลยอะแล้วก็เหมือนติดอยู่ตรงนั้นอะแบบอยู่ตรงนั้นเป็น10 ปี
เขาไม่ได้ไปขุดไปเกิดอะ
จึงมีพิธีกรรมล้างป่าช้านะคะเป็นพิธีกรรมที่คนเป็นอะทำให้คนตายที่แบบเราไม่ได้รู้จักกันแล้วก็ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันอีกด้วยได้
โอ้มันมีอย่างนี้ด้วยพี่แอม พี่แอมรู้ไหมว่าพิธีการล้างป่าช้าเนี่ยเขามีมาตั้งแต่ 20 กว่าปีที่แล้วแล้วค่ะ คือมีการต่อเนื่องเรื่อยๆเลย
อืม
ในการทำพิธีแต่ละครั้งนะคะ เขาจะให้ประชาชนค่ะ ก็คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นญาติกัน
อืม
คือเราสามารถเข้ามาร่วมพิธีได้ เพราะเขาเชื่อกันว่าใครที่ไม่ได้เป็นญาติกับศพหรือว่าสนใจจะมาร่วมพิธีเนี่ยเหมือนเรามาช่วยเขามาดูแลเขาเหมือนช่วยอุทิศส่วนกุศลเนี่ยให้วิญญาณเนี่ยไปสู่สุคติมากขึ้นค่ะพี่อ๋อมคะ
เขาก็เลยแบบเรียกว่าเป็นการทำบุญครั้งมหาศาลแบบครั้งยิ่งใหญ่ของเราหรือเปล่า
ใช่เขาบอกว่าได้รับบุญมากๆยิ่งกว่าการทำบุญครั้งไหนอีกได้กลับมาเยอะมากค่ะพี่อ๋อมน้องอยากรู้มากเลยว่าขั้นตอนในการล้างป่าช้าเขาแบบมีวิธีการยังไงอะคะ
อ๋ออันดับแรกเลยอะคือเขาอะจะให้เราไปไหว้พระขอพรอะไรเงี้ยว่าเออเราจะมาทำบุญขอให้ท่านแบบปกป้องเราแบบคุ้มครองเราไม่ให้มีภัยอันตราย
อืม อ
ส่วนอันดับที่สอืงนะคะเราก็คือเราต้องเข้าไปไหว้ขอขมาศพ
ม อืม
แล้วก็จะจัดเตรียมของเซ่นไหว้อย่างเงี้ยไปเซ่นไหว้เขาเป็นเหมือนการแบบทำบุญให้เขาให้เขาแบบได้กินอิ่มอะไรอย่างงี้เหมือนพอทำพิธีเสร็จอะเราถึงจะไปเริ่มขุดศพค่ะ
อื ม อืมนำศพขึ้นมา
ไปขุดใช่ไปขุดศพนำศพขึ้นมาที่เราจะแบบทำความสะอาดเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไรแยกชิ้นส่วน
อ๋อก็ อ
คือจัดกืระดูกมาเป็นของแต่ละคนไว้ในกองเดียวกัน
ม อ๋อก็คือแบบว่าที่ด้าเคยเห็นนะก็คือศพอะเวลาก่อนที่เขาจะนำไปชันสูตรอะค่ะก็คือเขาจะเอาผ้าดิบเนี่ยคลุมกับร่างศพไว้ก่อนเพื่อว่าเมื่อนำไปชันสูตรเสร็จแล้วอะค่ะก็จะนำศพเนี่ยไปฝังไว้อย่างเช่นแบบศพไร้ญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อ๋อมพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะนำโครงกระดูกอะค่ะขึ้นมา
อืม อืม อืม
ทำความสะอาดมาจัดเรียงแบบที่พี่อ๋อมบอกเลยพี่อ๋อมแล้วน้องอยากรู้ว่าวิธีการทำความสะอาดกระดูกเนี่ยมันแบบมันเป็นยังไงอะ
เขาจะใช้แปรงสีฟันแล้วก็จะมีแบบแปรงกากมะพร้าวอะที่จะเป็นแบบซี่ๆแล้วก็แบบไม่ก็ใช้กากมะพร้าวเลยอะเออใช้ขัดกระดูกแบบขัดกระดูกกับน้ำนะเอาแบบกระดูกลงไปแช่น้ำแล้วก็ขัดให้มันสะอาดหลังจากนั้นอะก็คือจะนำกระดูกนั้นอะไปตากแดดเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อราเพราะว่าถ้าเราไม่เอาไปตากแดดเนี้ยมันจะไม่แห้งใช่
อืม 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 อ๋อ ก็คือแบบไปฆ่าเชื้อกับแดดอีกทีหนึ่งใช่ไหมพี่ออม
ใช่ พอตากแดดให้แห้งอะเราก็จะเอานำไปทำพิธีฌาปนกิจศพต่อไป
อ๋อที่เขาจะขุดกระดูกขึ้นมาเนี่ยก็คือการทำล้างป่าช้าเนี่ยก็คือต้องทำความสะอาดจัดเรียงทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยแบบนำไปเข้าร่วมพิธีอีกอย่างหนึ่งอ่
ใช
ืม
การทำบุญล้างป่าช้าเนี้ยเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสำหรับตัวด้าด้าแบบคิดว่าแบบเราได้อะไรบ้าง
ด้ารู้สึกว่าด้าเนี่ยได้มหาบุญกลับมามากๆเลยค่ะเพราะว่า
อืม
ทำให้ด้าเนี่ยรู้จักการเกิดแก่เจ็บตายคือวัฏจักรทุกๆคนเป็นอย่างนี้แน่นอนค่ะล้วนแค่ว่าตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราจะทำอะไรบ้างเราจะมีการวางแผนชีวิตยังไงแล้วก็ด้าคิดกับตัวเองตลอดมันเป็นแบบคล้ายๆเป็นทัศนคติของด้าพี่อ๋อม
อืม อืม
คือสุขภาพเวลากับสุขภาพคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ใช้ด้วยเงินอะซื้อมาได้
มันทดแทนกันไม่ได้เนาะ
ใช่มันทดแทนกันไม่ได้แค่เรามีสุขภาพที่ดีมีเวลาให้กับตัวเองแค่สองอย่างเนี้ยมันก็จะทำให้มีแค่สองอย่างก็คือมีโชคดียิ่งกว่ามีอะไรอีกค่ะทุกคนก็คือต้องรักสุขภาพตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นบอกทุกคนนะแต่ด้า ก็ไม่ค่อยเลยแต่พยายามปรับอยู่ใช่เราก็ต้องแบบดูแลตัวเองด้วยใช่
สำหรับพี่อะพี่คิดว่าการทำบุญล้างป่าช้าได้บุญกุศลเยอะมากแล้วทำให้จิตเราอะแน่วแน่จิตเรานิ่งเพราะเราไปทำบุญอะเรารู้สึกว่ามันสงบขึ้นด้วยความที่มันอยู่ในป่าช้ามันทำให้เราจิตนิ่งจิตแน่วแน่แล้วเราก็รู้ได้ว่าคนเรามันต้องเกิดแก่เจ็บตายอะมันทำให้แบบ
อืม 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 อืมใช
เหมือนชีวิตเนี้ยเราทำอะไรเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะขนาดนั้นอะแค่ทำวันเนี้ย
่ ใช่อยากทำอะไรทำให้เต็มที่ใช่
ใช่ ทำแบบทำไปเลยถ้าเราอยากทำอะไรแต่ว่าต้องเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะทุกคน
ใช่ ใช่
ถ้าเรื่องไม่ดีปุ๊บเราจะมีวันต่อไปไงเราจะต้องแบบไปชดใช้กรรมอะ
ใช
วันทุกวัน่นี้จริง
อื
แล้วก็อีกอย่างอะรู้สึกว่าการทำบุญล้างป่าช้าอย่างเงี้ยเหมือนพอเราตั้งใจทำสิ่งหนึ่งมากมากๆอะสมองเรามันปลอดโปร่งจริงๆนะแบบมันไม่ได้คิดอะไรเลยนอกจากแบบทำตรงนั้น
ม อืม ใช่ เหมือนจิตเราแบบนิ่งขึ้นด้วยขนาดเราไม่ได้เป็นญาติกับศพอย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้าไปร่วมพิธีได้เหมือนไปช่วยอุทิศส่วนกุศลให้เขาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ เป็นเหมือนเราไปปลดปล่อยเขา
ใช่ โหเรียกได้ว่าดีดีมากๆเลยพี่อ๋อมใช่บางทีถ้าด้าก็คิดนะแบบว่าคือคนคิดอะสามารถไปร่วมได้ถ้าสมมติถ้าได้มีโอกาสนะด้าอยากไปร่วมพี่อ๋อมอยากไปไหม
อยากไปแต่ว่าอีกใจหนึ่งอะแอบกลัวนะ
อืม เออ
แอบกลัวเพราะ
อืมใช่ รู้
เขาบอกกันมาว่าทางทีมงานเราอะที่ไปถ่ายอะเจอนะด้า
อ่ะ
เพราะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าคือเขาอะไปถ่ายเขาไปถ่ายเก็บอินเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วเขาได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะประตูแบบ
อืม
อย่างเงี้ยเขาเลยแบบเดินไปดูแต่ว่ามันไม่มีใคร
เอ้า
ตกใจแล้วบางทีเราก็ได้แบบยินเสียงคนผิวปากเสียงหมาหอน
แต่แบบ โอ้ยน่ากลัวถ้าไปก็
เราก็แอบกลัว
ก็แบบ ใช่แอบระแวงอยู่นะใช่แต่เราแบบเรามาดีใช
ใช่ แล้วเขาก็ว่าอีกว่าคือหลังจากที่เราทำบุญกันเสร็จแล้วนะคะคือทุกคนก็จะแยกย้ายกลับบ้านใช่ไหม
่ ค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนเราจะรู้สึกว่าเหมือนคนตามเราไม่ได้กลับคนเดียว
อืม
ใช่แต่ว่าเขาบอกกันมาว่าเราอย่าไปกลัวอย่าไปอะไรอย่างนี้เหมือนเขาแบบตั้งใจจะไปส่งเรา เพราะว่าเป็นการขอบคุณเราอย่างเงี้ยว่าขอบคุณที่แบบมาช่วยเขาใช่เขาก็จะแค่ไปส่งเฉยๆเราก็แค่จุดธูปบอกเขาว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงขอบคุณที่เขามาส่งเราก็จะเป็นประมาณนี้ที่แบบ
อืม แบบว่าเหมือนบอกเขาก่อนอะไรอย่างนี้
ใช่ อ่ะแล้วด้าเชื่อเรื่องผีไหมเชื่อเรื่องแบบวิญญาณอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ เชื่อดาเชื่อเรื่องแบบเกี่ยวกับวิญญาณอะไรอย่างนี้พี่อ๋อเคยไหมเคยเจอไหม
เคยแล้วด้าเคยเจอเปล่า
หนูไม่เค
ไม่มีประสบการณ์เลยเหรอ
ย แต่เคยเห็นแบบวับวับแวบแวบ
อ่ะเป็นยังไง
เป็นเป็นแบบเงาเงาอย่างเงี้ยมันพูดแล้วขนลุกอะใช่เคยเห็นเป็นเงาเงาของพี่อ๋อมมา
พี่อ่ะจะเป็นแบบตอนนั้นช่วงประมาณปีสองปีสามื
อ ม
ไปนั่งห้องเพื่อนนั่นแหละอันนี้พูดได้หรือเปล่านั่งแบบ ป๊อกกันนิดนึงเป็นแบบ
อืม
นิดนึงแต่วันนั้นเหนื่อยมากก็เลยแบบนอนไปนอนแล้วก็เพื่อนก็จะอยู่ในวงกันอย่างเงี้ยแล้วก็นอนคือตอนนั้นอะมันก็ประมาณช่วงเที่ยงคืนแหละแล้วเพื่อนมันเนี้ยมันแบบไม่เลิกเล่นกันสักทีอะ
อ่า อืม
พี่ง่วงก็เลยไปนอนพอไปนอนอะรู้สึกเหมือนมีคนมานั่งข้างหลังเราอะนั่งแบบนั่งพิงหลังเราอะ
อุ๊ย
แล้วพี่ก็เลยแบบ
แบบรู้สึก
คิดว่าเพื่อนแกล้งไงเล่นอะไรวะอะไรเงี้ยก็เลยหันไปมองแต่ว่าลืมว่าตัวเองอะนอนแบบชิดขอบเตียงแล้วก็คือไม่มีใครแบบ มานั่งได้อะก็เลยคุมโปงนอนต่อแบบไม่คิดอะไรทีเนี้ย
โอ้
เขามานั่งตรงปลายแบบ ปลายขาเราอะ เป็นแบบให้เหมือนแบบสัมผัสกันเลยนะ
อืมเหมือนเนื้อชนเนื้อ
ก็เลยเปิดเออใช่เปิดแบบผ้าห่มขึ้นมาดูแบบมานั่งดูว่าแบบเฮ้ยอะไรแต่เห็นว่าไม่มีอะไรอีกก็เลยนอนไปใหม่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็มาแบบ มานั่งข้างหลังอีกแบบสลับแบบขากับเท้าขาเท้าอย่างเงี้ย
อืม อุ๊ย
จนแบบทนไม่ไหวแล้วก็เลยแบบเปิดผ้าห่มขึ้นมาแล้วก็พูดเป็นไรนักหนา
อุ๊ย
เพราะว่าตอนนั้นแบบมันโมโหมากอะแบบ คนจะนอนอะแล้วเขามากวนเราอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออกลับไปนอนใหม่
ใช่
แล้วทีเนี้ยเหมือนเขามานั่งข้างหลังอีกแล้วก็แบบนั่งขย่มแบบอย่างเงี้ย
อ
แบบขย่มืเตียงอะก็เลยแบบหงุดหงิดแหละเปิดผ้าห่มมาแล้วก็แบบ
ม
หันไปหารุ่นพี่
อ
แล้วรุ่นืพี่ก็บอกว่า
ม
มึงโดนแล้วใช่ไหมก็เลยแบบ
อุ๊ย
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะก็เลยแบบไปนั่งกับรุ่นพี่แล้วก็ไปกระซิบรุ่นพี่บอกว่าเออเนี่ยหนูรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็บอกว่าเออกูเห็นแบบเป็นผู้ชายคนนึงอ่ะแก่ๆตัวท้วมๆมากวนมึงอยู่มึงได้ไปทำอะไรมาหรือเปล่าก็เลยบอกไม่ได้ไปทำอะไรนะก็แบบก็อยู่เนี่ย
อืม
เรียนเสร็จก็มานี่เลยก็อยู่กับพวกืพี่นั่นแหละ
อ ม
เขาเลยแบบเออไม่เป็นไรมาแบบมานั่งเล่นตรงนี้แล้วพอเหมือนแบบ เขาเริ่มแบบ ใจเสียแล้วอะเขาก็เหมือนนั่งคุยกันแล้วทีเนี้ยก็เป็นได้ยินเสียงแบบคนกัดฟัน
อืม
เออคนกัดฟันแบบทั้งคืนเลยแบบ กัดฟันดังมากทีนี้ก็เลยแบบหันไปมองเพื่อนที่นอนอีกคนนึงว่าแบบแม่งนอนกัดฟันหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ลุกไปดูกันแต่ว่าเพื่อนคนนั้นอะไม่ได้นอนกัดฟัน
อืม
เออก็เลยกลับ
แต่แบบได้ยิน
ใช่เราได้ยินเป็นแบบเสียงเอียดอาร์ตอะ
อืม
ก็เลยกลับขึ้นมานั่งอีกทีแล้วพี่คนหนึ่งก็เลยบอกว่าไอ้นี่ก็กัดฟันไม่หยุดนะแล้วทีเนี้ยเสียงมันดังขึ้นแบบดังขึ้นเรื่อยๆอะแล้วใจพี่แบบเต้นแหละเพราะว่าตอนนั้นกลัวมากจากเป็นคนแบบไม่กลัวแต่ว่าไม่เคยโดนอย่างเงี้ยก็เลยแบบกลัวพยายามไม่คิดอะไรพยายามก้มหน้าแบบไม่มองไม่อะไรอย่างเงี้ย
เอ้า อืม
แล้วเหมือนเพื่อนที่เป็นกระเทยอ่ะมันไม่เชื่อมันก็แบบพวกมึงอย่ามาไร้สาระเดินมาเช็ดหน้าที่กระจกแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบคนเอามือลูบแบบที่หลังอย่างเงี้ย
อุ้ย
ขูดขูดหลังมันไปเลยอ่ะแล้วมันก็แบบกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็ร้องไห้พี่เลยถามมึงเป็นอะไรมันบอกว่าใครจับหลังกูใครจับหลังกูใครแบบใครแกล้งกูอะไรเงี้ยก็บอกไม่มีใครจะมาทำมันก็ร้องไห้แล้วแบบเดินกลับมานั่งที่แบบที่พวกพี่นั่งกันอะ
อืม
เออแล้วมันก็เล่าให้ฟังแล้วทีเนี้ยรุ่นพี่คนหนึ่งอะก็เห็นว่าเป็นแบบผู้หญิงอะยืนชี้หน้าแล้วพูดว่าแบบพวกมึงจะเอายังไงกับกูอุ้ยขนลุก
อืม อุ้ย
พูดอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เลยแบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบนั่งนิ่งๆแบบก้มหน้าแล้วแบบนั่งนิ่งอ่ะแล้วก็เป็นแบบเสียงกัดฟังมันเหมือนเดิมเลยแบบดังมาก
อืม
แล้วรู้สึกเหมือนแบบมีคนมาเดินรอบๆอ่ะรอบๆวงที่เรานั่งอ่ะ
แบบ อืมอืม
แล้วก็แบบเป็นเสียงอย่างนั้นอะแบบดังมากจนแบบรุ่นพี่เขาแบบ เขาสวดมนต์อะไรก็ไม่รู้
อุ้ย
สวดสวดสวดแล้วก็แบบหายไปก็แบบไม่มีอะไรก็เลยแบบแยกย้ายกันไปนอน
อ๋อที่พี่แอมเจอเนี่ยเป็นแบบเป็นห้องหรือว่าเป็นโรงแรมคะหรือเป็น
เป็นห้องเป็นหอหอพักแบบ
อ๋อ เป็นหอพัก
ที่นักศึกษาอยู่กัน
อ๋อโอ้ยพี่แอม <laughs> ขนลุกของจริงเลยฟังแล้วยังแบบ
ว่าแบบที่พี่เจอแบบประมาณนี้ที่แบบน่ากลัวที่สุดเท่าที่แบบเคยเจอนะ
อืม โอ้โหถ้าเป็นหนูเจอหนูก็แบบแบบรู้สึกแบบระแวงเลยอะ
อืม ใช
แล้วรอบ่อื่นๆอะมีไหมพี่อ๋อม
ถ้ารอบอื่นๆก็แบบเห็นเป็นแบบแบบๆเฉยๆ
แวบๆใช่ไหมน้องอะที่น้องบอกพี่ออกมาน้องเคยเห็นเป็นแวบๆน้องอะนอนอยู่ปกติเป็นคนนอนห้องอยู่คนเดียวอยู่แล้ว
ใช่ อืม
แล้วแบบห้องน้ำอะคือห้องอะเปิดแอร์มันก็จะไม่มีลมอะเข้าทางหน้าต่างเลยพี่คือหน้าต่างอะต้องปิดหมดทุกบาน และทีนี้ เตียงอะมันจะนอนแบบเป็นอย่างเงี้ยพี่ก็คือเท้าอะไปทางห้องน้ำห้องน้ำน้องอะมันจะแง้มไว้แต่คือไฟอะปิดหมดแล้วมันก็จะมีไม้แขวนเสื้อแขวนอยู่ตรงริมกำแพง
อืม อืม
ทีนี้น้องก็กำลังจะนอนนอนอยู่รู้สึกแบบ รู้สึกมันแบบ
มีคนจ้องเหรอ
เหมือนแบบ เหมือนมีคนจ้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้องน้ำน้องก็เลยมองไปทางกระจกแล้วกระจกอะ กระจกในห้องน้ำใช่มันสะท้อนมันเห็นตรงเราอะแล้วมันก็จะเห็นตรงกำแพงด้วยที่แบบไม้แขวนอะและไม้แขวนอะ
สะท้อน อืม
มันกระดิก มันกระดิก แกว่งเองทั้งที่ไม่มีลมเพราะว่าห้องน้องอะเปิดแอร์แอร์มันอยู่ตรงนี้แต่ว่าห้องน้ำอะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนู้นเลยแต่ว่ากระจกอะมันเห็น
อ่ะ เออ
คือกระจกมันสะท้อนทั้งในห้องน้ำเลยอะ และทีเนี้ยน้องก็คิดว่าน้องอะตาฝาด น้องก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้เจอแบบอะไรอย่างนี้
อืม
น้องก็พยายามจะแบบ หลับต่อพอสักพักหนึ่งน้องได้ยินอะไรรู้ไหมพี่อ๋อม
เออ
ได้ยินเสียง แต๊ก แต๊กแต๊กก็คือเสียงไม้แขวนอะ
แกว่งเหรอ
กระทบใช่มันแกว่งแล้วมันกระทบกับกำแพงในห้องน้ำแบบมันแต๊กแต๊กแต๊กแล้วมันก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นน้องอะมองในห้องในกระจกอะ
อ๋อเออ
คือเห็นเลยอะว่าไม้แขวนอะมันแกว่งเองแกว่งแบบแกว่งกระทบกับกำแพงอะแกว่งจากช้าๆแบบไปเร็วอะ
แล้วมันเห็นเป็นแบบเป็นคนป่ะเป็นแบบรูปร่างเลยอะ
น้องอะเห็นเป็นเงาเงาตอนแรกอะที่ก่อนที่น้องจะมองไปห้องน้ำน้องเห็นเป็นเงาเงาอยู่ตรงข้างหน้าประตู
อืม
น้องก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอสักพักหนึ่งที่น้องเข้ามองเข้าไปในห้องน้ำเพราะว่าน้องอะได้ยินเสียง แบบได้ยินเป็นเสียงเลยแล้วไม่ได้ยินเป็นเสียงแค่นั้นก็คือเห็นแบบแกว่งเลยใช่อันนั้นคือแบบที่เจอแบบรู้สึกว่า
อืม น่ากลัวนะ
น่ากลัวสุดๆใช่
แล้วอยู่คนเดียวอะแล้วพี่วิ่งแบบออกข้างนอกอย่างเดียว
ใช่ ว่าดูดิหนูขนลุกจริงๆพี่มันแบบ
โอ้
น้องแล้วน้องก็เปิดไฟนอนแบบทั้งคืนเลยวันนั้นน่ะ
คือหอที่อยู่ปัจจุบันนี้ปะเนี่ย
ใช่ ย้ายแล้วค่ะอันนั้นอยู่อีกที่หนึ่ง
อ๋อ แล้วไป
ก็คือถ้ายังอยู่ต่อนอนไม่หลับนะ
เอออยู่ไม่ได้ละ
<laughs> คือนอนไม่ได้นะ <laughs> เราแบบ
เออ ก็ใจกล้าใจสู้ก็หล่อนนะถ้ามองผ่านกระจกไปอย่างนั้นนะ
ก็ ใช่
ก็กล้านะ
ใช่ ก็คือมันได้ยินเสียงพี่เสียงมันไม่หายเลยใช่เสียงมันไม่หายแล้วยิ่งน้องมองก็คือ
เออ
เห็นเลยว่ากระทบแบบแล้วมันแกว่งอ่ะพี่คือห้องน้ำไม่มีลมแอร์มันจะแรงขนาดแบบทำให้ไม้แขวนกระดิกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่งเองได้ไงเออ จริง
ใช่น้องก็เลยแบบ เป็นประสบการณ์ที่แบบรู้สึกแบบน่ากลัวสุดๆแล้วที่แบบเคยเจอมา คือถ้ามาขอตรงๆที่หนึ่งมาวันที่หนึ่ง
ก็คือ ขอหวยอย่างเดียวถ้าจะมาถ้ามาแกล้งอย่างนี้
อืม ถ้าหลอกก็มีสิทธิ์
ไม่ได้แช่งนะ
เก่งมากไม่ได้ปะ
เอาผัวทำเอาผัวทำผีแล้วเอาผีทำผัว
ไม่ได้ แบบมีสิทธิ์เป็นเพื่อนไงมันนอนเป็นเพื่อนเพราะเหงาอยู่คนเดียว
ไม่นะไม่ต้องการเพื่อนต้องการนอนคนเดียว ไม่ไม่เอาอ่ะ
ก็คืออย่ามาสภาพเละๆไงขอสภาพดีๆ
สวัสดีพี่เขาไม่เอา
พี่ผมไม่ได้ พี่บอกหน้าไม่ได้กลัวผีกลัวมึงอะนะ
กลัว
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีที่แบบน่าสนใจมากๆเลยพี่อ๋อมใช่ถึงอาจจะไม่สนุกไม่ได้แนวพิธีสนุกสนานแต่เป็นแนวที่ได้บุญได้บุญล้วนๆเลยพี่อ๋อม
ใช่ ได้บุญแบบมหาศาลแล้วก็เป็นการเหมือนฝึกสมาธิให้แก่ตัวเองอะว่าเรามีจิตที่แน่วแน่จริงๆในการไปทำบุญมันก็ทำให้เราตระหนักรู้รู้สึกแบบปล่อยวางว่าพอเราไปทำตรงนั้นอะมันเราปล่อยวางจริงๆนะเรารู้แบบพิธีการต่างๆเรารู้ว่าชีวิตคนเราอะมันดำเนินมายังไงสุดท้ายยังไงมันก็ต้องมีแบบเกิดแก่เจ็บตายอยู่ดี
ใช่ ก็จบไปอีกหนึ่งพิธีกรรมแล้วนะคะเป็นพิธีกรรมล้างป่าช้าใครมีโอกาสได้ไปร่วมก็สามารถไปร่วมได้เลยนะคะสามารถติดตามรายละเอียดอยู่ที่มูลนิธิปอเต็กตึงอยู่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราสองคนแบบจะไปร่วมพิธีกันเนาะพี่ออมเนาะ
อืมใช่
จบกันไปแล้วนะคะทุกคนกับพิธีกรรมล้างป่าช้าครั้งหน้าด้าและพี่อ๋อมจะพาทุกคนไปถึงบางอ้อเรื่องอะไรอย่าลืมมาติดตามกันนะคะ
ไป